สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถรับเอาคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของแต่ละท่านได้เลยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงคำพยากรณ์ในช่วงที่ดาวสี่ดวงได้ทำการโคจรส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งมีดาวสามดวงนะคะที่โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีมิถุน นั่นก็คือดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งดาวคือดาวพระเกตค่ะ แม้ว่าดาวพระเกตจะถือว่าเป็นดาวที่ไม่มีตัวตนเป็นวิญญาณธาตุ แต่ก็ถือว่ามีฤทธิ์เยอะมาก สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราจากดีให้กลายเป็นร้าย และสามารถเปลี่ยนจากร้ายให้กลายมาเป็นดีได้ค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอิทธิพลของดาวทั้งสี่ดวง ที่ส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะยังถือว่าในระยะนี้เป็นช่วงที่ดาวหลายดวงมีความเข้มแข็ง ทยอยโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จึงถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณจะมีความพลิกผัน มีเรื่องราวของความมั่นคงมั่งคั่งเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะและถือว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เนื่องจากมีดาวหลายดวงมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ แต่อย่างไรก็ตาม ชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะมีตัวช่วยที่เข้ามาช่วยผ่อนจากเรื่องหนักให้กลายเป็นเรื่องเบาได้ ชาวพิจิกคุณได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระเกตซึ่งการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะส่งอิทธิพลมายังชาวลัคนาราศีพิจิกโดยตรง ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ แล้วก็จะทยอยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีกันต่อมาเป็นลำดับนะคะ ดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิดความอ่าน การสื่อสาร การพูด การเจรจา เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง ความรัก ความสุข เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหา ความอยากได้อยากมี ส่วนดาวพระอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความมั่นใจ ยศถาบรรดาศักดิ์ ชื่อเสียง และความสำเร็จ ความเป็นหนึ่งค่ะ อีกดาวหนึ่งก็คือดาวพระเกตซึ่งดาวพระเกตจะเกี่ยวโยงกับบุญวาสนาเกี่ยวโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อเซนส์ลางสังหรณ์ดาวพระเกตจะโคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ที่ราศีมังกรมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในจังหวะที่ดวงดาวได้ทำการโคจรโยกย้ายลักษณะนี้สมัยมองว่าตัวคุณยังได้รับอิทธิพลด้านบวกด้านดีจากดวงดาวไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะประกอบกันกับดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณที่ในขณะนี้โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็จะส่งผลทำให้คุณนั้นมีพลังมีทั้งแรงกายแรงใจและมีความกระตือรือร้นรวมไปถึงเป็นช่วงที่ตัวคุณมีอำนาจมากขึ้นด้วยในทางโหราศาสตร์ก็จะถือว่ามาตรฐานของความเป็นเกษตราธิบดีนี้เป็นมาตรฐานที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดแล้วนะคะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโชคมีเงินมีความสำเร็จเกิด connection ได้เดินทางได้ติดต่อประสานงานได้พบปะผู้คนค่ะซึ่งการที่ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาตรงนี้นะคะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะคำว่ามรณะนั้นก็หมายถึงการเปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่งการเปลี่ยนจากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะหนึ่งค่ะและเมื่อดวงดาวส่งผลดีต่อตัวคุณดวงดาวก็มีเกณฑ์ส่งผลเสียต่อคุณได้เช่นเดียวกันจึงอยากให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นพิจารณาไว้ทั้งสองด้านนะคะหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนนะคะสมัยก็ต้องบอกเลยว่าในจังหวะที่ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะมันจะมีคนมากหน้าหลายตาหลากหลายนิสัยที่ต้องมาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณค่ะใครก็ตามที่คุณอยากจะให้อยู่เขากลับกลายเป็นว่าไม่อยู่ใครก็ตามที่คุณไม่ชอบไม่ถูกโฉลกอาจจะต้องได้ทำงานร่วมกันกับคุณอาจจะต้องมาข้องแวะข้องเกี่ยวหรือมาใกล้ชิดคุณมันจะมีเรื่องราวที่ไม่เป็นไปอย่างใจหวังเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ต้องขออธิบายกับชาวลัคนาราศีพิจิกไว้ว่าในชีวิตของคุณนั้นมันก็มักจะมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดีปะปนกันไปค่ะชาวพิจิกในช่วงนี้นะคะคุณก็อาจจะข้องเกี่ยวกับเรื่องของการพบปะการเจรจาการพูดคุยหรือมีเกณฑ์ที่ต้องข้องเกี่ยวกับการเดินทาง ข้องเกี่ยวกับการจัดสรรแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของมรดกหรือทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ต่างๆรวมไปถึงเรื่องราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะต้องกลับมาเกิดขึ้นซ้ำก็เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาซึ่งเป็นผลที่มาจากดวงดาวที่มากระตุ้นอยู่ในเรือนมรณะนี้นะคะจึงอยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกว่าหากคุณจะหยิบจับทำอะไรอยากจะต่อยอดหรืออยากจะขยับขยายไปในส่วนไหนคุณต้องคิดและพิจารณาให้รอบคอบช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตานั่นเองค่ะบางเรื่องที่คุณเคยทำมา นะคะดำเนินการมาแล้วอะไรมาแล้วอาจจะมีเกณฑ์ได้รับคำสั่งว่าให้หยุดทำให้ชะลอหรือให้ระงับสิ่งสิ่งนั้นไปเลยก็ได้หรือบางคนนะคะทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวกัมมะเมื่อดาวกัมมะสถิตอยู่ในเรือนมรณะมันมีเกณฑ์วางแผนซุ่มเงียบนะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มต้นจากบางอย่างเพราะว่าสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่คุณเคยทำมันจบไปแล้วมันสิ้นสุดไปแล้วก็เลยอยู่ในช่วงแห่งการริเริ่มแห่งการเริ่มต้นนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระเกตก็ได้ทำการโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาตัวคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะได้ติดต่อได้เดินทางและมีโอกาสที่จะได้ลาภผลจากการติดต่อการพบปะครั้งนั้นด้วยมีโอกาสที่คุณจะหาเงินหาทองได้จากการเดินทางโดยเฉพาะงานขนส่งนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายค่ะมักจะมีความเหนื่อยและความยุ่งยากเข้ามารบกวนชาวลัคนาราศีพิจิกพอสมควรแต่ถ้าคุณรับมือได้ความก้าวหน้าดีๆก็จะรอคุณอยู่แต่ถ้าบางคนเจอปัญหาติดขัดแล้วไปต่อไม่ได้ก็อาจจะทำให้เกิดการชะงักได้เช่นกันค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในระยะนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับคนที่อายุน้อยกว่าใช้จ่ายเงินไปกับการเข้าสังคมใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมการแก้ไขปัญหาบางทีมันไม่ใช่ปัญหาที่คุณก่อนะคะแต่คุณก็ต้องมาชดใช้หรือมาใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งสิ่งนั้นซึ่งมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีความเครียดความกังวลเข้ามามากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าในจังหวะที่ดาวหลายดวงมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะมันไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลเสียต่อคุณเพียงอย่างเดียวค่ะมรณะก็หมายถึงมรดกอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับที่ทางได้สืบทอดกิจการต่อจากครอบครัวหรืออาจจะเป็นธุรกิจกงสีนะคะไม่เช่นนั้นก็จะมีเรื่องของการได้รับทรัพย์รับโชคมาจากบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วคือได้เป็นมรดกมาครอบครองหรืออาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่คนเก่าเขาเกษียณออกไปหมดวาระไปคุณก็ได้เลื่อนขั้นมารับต่อลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะคำว่ามรณะเนี่ยก็ยังหมายถึงการเดินทางด้วยหมายถึงการแลกเปลี่ยนด้วยชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าการขายอาจจะต้องอาศัยการเดินทางบ่อยขึ้นนะหรือต้องอาศัยการติดต่อการประชาสัมพันธ์มากขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มาจากวิธีการนะคะซึ่งวิธีการจะต้องมาจากการปรับเปลี่ยนคุณจะต้องทำอะไรไม่เหมือนเดิมเพราะดาวมฤตยูและดาวพระพฤหัสต่างก็โคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านที่เคยทำงานคนเดียวไม่ได้ร่วมทีมเป็นเป็นกลุ่มนะคะความคิดก็มาจากคุณคนเดียวคุณอาจลองรวมเป็นกลุ่มดูคุณอาจทำงานกับคนหมู่มากดูอาจจะได้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่เข้ามาพัฒนางานของคุณให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เมื่อดาวใหญ่ทั้งสองดวงโคจรมาร่วมกันเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยน หากชาวลัคนาราศีพิจิกปรับเปลี่ยนเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ คุณได้เลือกเองคิดเองว่าจะไปอยู่เส้นทางไหน แต่ถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนเลย สถานการณ์จะบีบบังคับให้คุณเปลี่ยน เหตุการณ์ต่างๆจะมีเข้ามาบีบบังคับให้คุณต้องเปลี่ยนค่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงที่ต้องโดนบังคับในครั้งนี้ก็ได้ อะไรก็ตามที่ชาวลัคนาราศีพิจิกรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง toxic หรือเรื่องที่ไม่ดีต่อสภาพจิตใจก็ขอให้คุณออกห่างจากสิ่งสิ่งนั้น เมื่อจิตใจสงบและเย็นลงเชื่อว่าคุณก็จะหาทางออกทางแก้ได้เองค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของสุขภาพนะคะ ในช่วงที่ดาวหลายดวง โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ตัวคุณอาจจะป่วยไข้ไม่สบาย หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คนในครอบครัว คนใกล้ชิด คนสนิทป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีเหตุบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจท้อใจได้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการตบปากรับคำ การเซ็นสัญญา การทำข้อตกลงหรือเงื่อนไขใดๆที่มีประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้ว ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ให้รอบคอบ ทำให้มีลายลักษณ์อักษรจะดีที่สุดนะคะ ช่วงที่ดวงดาวโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาแบบนี้อาจจะถือว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนถ่ายของดวงชะตาเช่นกันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่จบไป ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกน้อมเอาสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ หากเป็นเรื่องราวที่ดีก็ขอยินดีกับคุณนะคะแต่หากเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีก็ขอให้คุณนำสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียนมาเป็นประสบการณ์ ที่จะทำให้คุณเรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวพิจิกท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆ จากดาวทุกดวงที่โคจรเข้ามากระตุ้นอยู่ในราศีมิถุน ที่เรือนมรณะของดวงชะตาในครั้งนี้ ส่งอิทธิพลทำให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวของความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ